สวัสดีค่ะ มีข่าวคนบันเทิงมานำเสนอ ไอซ์ อภิษฎาโดนสามีดุเห็นหน้าแล้วตกใจเลยเผยเหตุผลเข้าใจสุดๆ ออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงให้ได้ฟังกันอยู่บ่อยๆสำหรับไอซ์ อภิษฎา ที่มักจะมีวิธีการเลี้ยงลูกสาวน้องเลอาที่ถือว่าเปิดอีกมุมให้แฟนๆที่ติดตามได้รับรู้และนำไปปรับใช้ ล่าสุดไอซ์ อภิษฎาได้เล่าให้ฟัง ขณะที่กำลังสอนน้องเลอาอยู่แต่เมื่อสามีได้ยินก็หันมองแรงและแอบดุเธอถึงกับตกใจแต่เมื่อฟังเหตุผลก็เข้าใจได้ในทันที ก็คือว่าหลังจากคลิปกินหนังคือเลอาชอบกินหนังมากเริ่มต้นคือนางไปกินข้าวมันไก่ที่โพลีพลัสแล้วเหมือนหนังไก่มันอร่อยมาก หลังจากนั้นเออะคือขอหนัง ฉันก็เลยสอนนางว่าเลอาอย่าเลือกกินแต่หนังลูกมันต้องกินเนื้อด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะอ้วน สามีได้ยินสามีหันมาแล้วพูดว่ามองแบบดุๆพร้อมส่ายหน้าเป็นเรื่องใหญ่มากอะเหมือนฉันจะโดนดุฉันก็ตกใจว่าผิดอะไร เขาบอกว่าเธออย่าพูดคำว่าอ้วนกับลูกหรือต่อหน้าลูกเราก็ถามว่าทำไมเขาบอกเธอต้องพูดว่า healthy อ้าวก็กินหนังเยอะแล้วมันอ้วนไง ต่อให้เขาอ้วนมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่สิ่งสำคัญคือมันจะทำให้เขาสุขภาพไม่ดี body shaming คือฉันก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังสอนให้ลูกคิดว่าอ้วนมันไม่ดีนะเราอยู่ในยุคที่เราเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ body shaming แต่เราไม่รู้เลยว่าการที่สอนลูกอย่ากินเยอะมากไปนะลูกเดียวมันอ้วนจะเป็นคำพูดที่ body shaming อ่ะ อันนี้แม่ผิดถือว่ายอมรับผิดถือว่ายังเป็นการเรียนรู้เร็วก็พูดง่ายๆว่า สามีก็สอนเราฝรั่งเขาถือว่าอย่าสอนให้ลูกเริ่มคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะสิ่งไม่ดีจริงๆคือทำให้เขาสุขภาพไม่ดีไม่ได้แปลว่าอ้วนไม่ดี เราไม่ต้องรอว่าเราอย่า body shaming กับผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้สึกเราต้องเริ่มตั้งแต่กับเด็กนี่แหละที่เราสอนเขา มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ดูจุกจิกจังเลยเนอะว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เลยเหรอแต่อันนี้ไอ้ว่ามันต้องเริ่มที่ครอบครัวของเราก่อน น้องเลอาน่ารักมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ